เชิญท่านสมชาย
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพผมสมชายฝั่งชลจิตร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลสัดส่วนภาคใต้ ก็ต้องขออนุญาตท่านประธานอภิปราย ร่างพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษฉบับที่พศ ซึ่งทั้งฝ่าย รัฐบาลและ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้เสนอ โดยเฉพาะฉบับของท่านสสสม ประชาธิปัตย์ ท่านประธานที่เคารพครับปัญหายาเสพติด ที่ผ่านมาแน่นอนครับ ใน เรือนจำหรือทัณฑสถานทั่วประเทศก็เต็มไปด้วย นักโทษ ยาเสพติด ปัญหาสังคมที่เราเห็นอยู่ ก็เป็นปัญหายาเสพติด ที่กำลังเป็นปัญหาสังคมใหญ่ ของสังคมไทยในปัจจุบัน แต่เรื่องหนึ่งที่จะต้อง พูดในที่นี้ว่า พระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ที่เอาใบกระท่อม หรือกระท่อมเข้าไปเป็นยาเสพติดประเภทที่ห้า และนั่นก็คือต้นตอของความรู้สึกว่า รัฐไทย ได้ใช้ลักษณะที่เป็นอำนาจนิยม พยายามวางโครงสร้างของรัฐแบบรัฐราชการ ที่เอา พฤติกรรมเอาโครงสร้างวัฒนธรรมของสังคมชาวบ้าน ให้เป็นประโยชน์ และก็ใช้อำนาจในการกดทับลงไปผ่านเครือข่ายของความคิดว่าพี่น้องประชาชน เป็นผู้เสพยาเสพติดโดยเฉพาะภาคใต้ในลักษณะของพืชกระท่อม ถ้าหากว่าย้อนกลับไปในอดีต ท่านประธานคงทราบว่า ในยุคสมัยหนึ่งเนี่ยฝิ่นมันคือ ของที่ถูกต้องตามกฎหมาย มีโรงฝิ่นที่เสพกันได้ทั่วประเทศนั่นเพราะมาจากอิทธิพล ของมหาอำนาจ ที่บอกว่าการค้าฝิ่นเป็นเรื่องชอบธรรมของโลก แต่ว่าในสิ่งที่ผมจะพูดวันนี้ก็คือเรื่องกระท่อมเรื่องท่อมเนี่ย ภาษาใต้เขาเรียกว่าเช้าขึ้นมาเย็นขึ้นมาเที่ยงขึ้นมาเนี่ย ก็ต้องใช้คำว่าหวนท่อมก็คือการเคี้ยวกระท่อมและกลืนน้ำลงไป ตามไปเพื่อให้มันเกิดอารมณ์ความรู้สึก แต่สิ่งหนึ่งที่ผมบอกว่าวันนี้เนี่ยก็ยินดี ที่รัฐบาลได้มองเห็นความสำคัญว่า ไอ้ลักษณะของการกดทับในโครงสร้างรัฐส่วนกลาง ที่เอาใบกระท่อมไปเป็นพืชยาเสพติดประเภทที่ห้า ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เนี่ย มันควรจะถอดออกก็ยินดีและก็สนับสนุนว่าการยกพืชกระท่อมออกจาก สารหรือยาเสพติดประเภทที่ห้าก็เป็นความหวังของพี่น้องในชาวใต้มานานแล้ว นักการเมืองในภาคใต้รุ่นก่อนๆกับผมนี่ก็เคยพยายามที่จะพูดว่า ควรจะเอาออกตั้งนานแล้ว เพราะว่าในพื้นที่ภาคใต้ยกเว้นว่าการผลิตแบบสี่คูณร้อยดังที่ท่านสสผู้ทรงเกียรติกล่าว แต่ว่าไม่มีพฤติกรรมใดๆที่เกิดลักษณะของความรุนแรงที่มาจากการเคี้ยวใบกระท่อมสดๆของพี่น้องภาคใต้ มีอย่างเดียวที่เขาพยายามจะทำก็คือเวลาจะขับรถไปไหนเวลาจะลงงานที่มีอากาศร้อนอบอ้าว เฮ้ยต้องใช้ใบกระท่อมก่อน เพื่อที่จะกระตุ้นเขาเรียกว่ากระตุ้น เหมือนกับยาชูกำลังแล้วก็ให้มีความรู้สึกว่าทนต่อแดดได้ นี่คือสิ่งที่มันเป็นเรื่องของ ชนชั้นแรงงาน ก็บอกว่าลักษณะโครงสร้างอำนาจรัฐที่มีลักษณะกดทับเป็นนี่แหละ ไอ้วัฒนธรรมที่เป็นพื้นฐานของคนชั้นแรงงานเนี่ย กรุงเทพมักจะมีความรู้สึกว่า มันไม่ดี มันไม่สวย มันไม่งามในสายตาของคนกรุงผู้มีอำนาจ ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ทุกคนก็รู้ว่าเหตุการณ์รุนแรงที่เกิดขึ้นที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นักศึกษาประชาชนถูกเข่นฆ่า แต่ว่าปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เนี่ย สังคมกรุงเทพมองไปว่า คนใต้ มีความเลวอยู่อย่างหนึ่งก็คือการ เสพใบกระท่อม แล้วก็ใช้ โอกาสนี้ในการกำหนดกฎหมายขึ้นว่าใบกระท่อมคือความชั่ว แล้วก็สิ่งที่ปรากฏก็คือเจ้าหน้าที่รัฐไม่ว่าจะเป็นฝ่ายปกครองตำรวจทหารก็ใช้โอกาส โดยเฉพาะฝ่ายกระบวนการยุติธรรม มีโทษตั้งแต่ปรับจำคุกสามารถตั้งแต่เริ่มตั้งแต่การเสพการมีไว้ในครอบครองจะไม่จำหน่ายหรือไม่จำหน่าย ปลูกไว้ที่บ้านก็ถือว่าเป็นผู้ครอบครอง ถ้านำไปสู่การจำหน่ายโทษน่าจะสองปีถึงสิบปีปรับถึงล้านห้า นี่คือการใช้อำนาจ อย่างมหาศาลในการที่จะดำเนินการกับ คนที่มีกระท่อมในครอบครองหรือเสพกระท่อมในภาคใต้ โครงสร้างของกฎหมายฉบับนี้จึงเป็นเครื่องมือของเจ้าหน้าที่รัฐ ที่จะไปไล่ล่าประชาชน ไม่ว่าจะมีกระท่อมอยู่ในบ้าน บางครั้งก็ใช้วิธีการโค่นมันให้หมดเกลี้ยง พี่น้องก็ต้องไปหามาอีก การไล่ล่ามันจึงเกิดการนำเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ และล้ำมาถึงจังหวัดภาคใต้ตอนบน เพราะบ้านเราปราบปราม และก็ถือว่าผิดกฎหมายแต่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และในชายแดนของเพื่อนบ้านเขาปลูกได้โดยเสรี เขาจึงเป็นสินค้าที่สามารถทำรายได้ให้มหาศาล เรื่องราวของทางวิชาการ ในการที่จะนำกระท่อมไปใช้ประโยชน์ เพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในนามพรรคก้าวไกลและพรรคอื่นๆก็ได้พูดกันมาพอสมควร ก็ขอสนับสนุน ในการที่ รัฐบาลและผู้เสนอกฎหมายฉบับนี้ ให้ยกกระท่อมออกจากการเป็นยาเสพติด ประเภทที่ห้าครับขอบพระคุณครับ
ครับท่าน